Vlog นี้จะพาไปกาญจนบุรี สอง วัน หนึ่ง คืน ดูกันว่าจะทำอะไรกันบ้าง ไป มื้อแรกเราก็มากันที่ก๋วยเตี๋ยวระหว่างทางที่นครปฐม อร่อยมากเป็นแบบน้ำเข้มข้นสุดๆก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นพ่อแบบเคยมากินก็เลยเออพามา แล้วก็ก่อนที่จะเข้ากาญจนบุรีแล้วก็มาซื้อขนมเข้าที่พักกัน แล้วก็ถึงกาญจ้ะสิ่งที่ภูมิใจนำเสนอก็คือที่พักคือจองเมื่อวันศุกร์แบบสุ่มๆแบบมั่วๆหาใน Facebook แล้วก็ดุ่มๆมาที่นี่เลย ราคาคือดีมากแบบไปเข้าไปไม่ยากเลย คือที่พักเขาแบบ ครบวงจรคือพายเรือว่ายน้ำเล่นจะอะไรก็ไปได้หมด แบบพายเรือจะกี่รอบจะไปไหนพายไปวัดไปไหนก็แล้วแต่เราเลย คือมันเออคุ้มแล้วมันชิลบรรยากาศมันดีมาก พ่อกับแม่คือ enjoy สุดๆแบบทริปนี้ก็คือแบบเหมือนมาพักผ่อนชิลๆเล่นๆอะไรเงี้ย มื้อเย็นของวันนี้ก็คือหมูกระทะเขาก็จะมีหมูกระทะบริการด้วย ตอนแรกก็กะจะแบบดื่มด่ำบรรยากาศตอนกลางคืนข้างนอก สรุปฝนตกต้องมานั่งกินข้างในห้อง คือแบบจบวันที่สองก็คือพ่อพายเรือพาแม่ไปไหว้พระอยู่ตรงนู้นน่ะน่ะเห็นปะเห็นสองคนตรงนั้นน่ะนั่นแหละพ่อกับแม่ฉันเอง พอออกมาจากที่พักนิดนึงก็จะเจอไร่สตรอเบอรี่พ่อกับแม่ก็คือต้องเช็คอินก่อน แล้วก็มากินมื้อเที่ยงกันที่ร้านแถวแถวที่พักเหมือนกัน <laughs> ซึ่งแถวที่พักมีของกินเยอะมาก แล้วเราก็มาที่โรตีโอ่ง กินไม่หยุดเลยอะคือแบบกินเก่งมาก กินกันจนแบบจุกแบบแน่นมาก คือยัดอะไรเข้าไปไม่ได้แล้ว แล้วก็มาจบที่ทริปไหว้พระเป็นธรรมเนียมของผู้สูงวัยที่แบบในทริปมันจะต้องมีแบบนี้ อันนี้เป็นออกแนวเหมือนคาเฟ่ของวัด คือมานั่งแบบเย็นๆชิลๆได้ จบไปอีกหนึ่งทริป ใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร เราก็จะทำต่อไป เย้